สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ มากรนะครับรหัสนักศึกษา 11661040044 3-5 นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำ Final นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ข้อสอบ Final ข้อที่ 6 นะครับ ให้เขียน SQL นะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูลนะครับใน type นะครับ จากวิดีโอ type วิดีโอดราม่าแล้วก็ comic นะครับ ให้กลายเป็นชนิด Fantastic นะครับ และทั้ง2 type นะครับ จะต้องผลิตโดยชื่อนักศึกษานะครับ ก็คือชื่อผมแล้วก็ตามด้วย .imut production นะครับ ก็อย่าไปทำกันเลยครับ โอเคครับ ก็เริ่มแรกมาเดี๋ยวเราจะทำการเซตตัว table นะครับ ที่วิดีโอนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวดราม่านะครับ ก็จะมียังมี type ดราม่าอยู่นะครับ จะต้องเปลี่ยนให้เป็น type fantastic นะครับ ก็ทำการอัปเดตนะครับ type นะครับ ที่ table video นะครับ ที่อัปเดตนะครับวิดีโอนะครับทำการเซต type นะครับ ให้เป็น fantastic นะครับ fantastic มีไหมไม่มีนะครับ โอเค where นะครับ จะเซตที่ type เดิมนะครับ ที่เป็นเซตแทนลงไปใน type ที่เป็น drama นะครับ แก้ไขนะครับ อัปเดตลงไปให้ drama กับ comic นะครับ comics นะครับ ก็ทำการ run เลยครับ อัปเดตเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำการ refresh ดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น type เป็น fantastic เรียบร้อยนะครับ ก็จะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเดิมนะครับเป็นดราม่านะครับ อัปเดตเป็นล่าสุดเป็น fantastic นะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาให้ทำการ และทั้งสอง type ที่อัปเดตไปนะครับ เป็น fantastic นะครับ ก็ให้ผลิตให้ชื่อผู้ผลิตนะครับ เป็นชื่อนักศึกษานะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตค่าที่ทำการอัปเดตค่าตัว table เนี่ยครับ distributor นะครับ ผู้ผลิตนะครับ ให้เป็นรหัสนักศึกษานะครับ อันไหนที่ตรงกับ type ของ Fantastic นะครับ ก็จะดูนะครับ ก็ type Fantastic ที่แก้ไปเมื่อกี้ก็จะเป็นเลข 986 ใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ Universal Studio ครับ พอเขียนโค้ดเสร็จครับ ตัวนี้ต้องแก้ให้เป็นชื่อนักศึกษาเราก็อย่าไปเขียนกันเลยครับ ก็ทำการอัปเดตครับ Distributor นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โอเคครับมี S นะครับ ก็ทำการอัปเดต table นี้นะครับทำการเซตค่า distributor name ครับ Distributor name นะครับ ให้เป็นชื่อเราแล้วก็ตามด้วย RUMUT Production นะครับนัทธาวุฒินะครับ dot app production นะครับใช่มี S ไหมรู้สึกมันจะมี โอเค เสร็จแล้วนะครับ ที่เราจะเซตนะครับ where นะครับ ก็ที่ distribute this num เซตที่ this num นะครับมี this num นะครับ select เลือก distance นะครับ ก็จะตัดตัวที่ซ้ำออกนะครับ distance นี้ครับก็จะเลือก this num นะครับตัวที่ไหนที่จะซ้ำก็จะตัดออกนะครับ แล้วก็ from จาก table video นะครับ Where นะครับ ก็คือจาก table video นะครับ ให้ type นะครับ เป็น fantastic ครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ ที่เราเซตค่าจากดราม่ากับ comic ครับ ให้เป็น fantastic ครับแล้วเราก็จะแก้ไขจาก type นี้ครับ ให้เป็น production นะครับ ชื่อผู้ผลิตนะครับ ให้เป็นชื่อเรานะครับ ก็จะทำการเซต type fantastic ที่เราเพิ่งอัปเดตไปเมื่อกี้ครับ โอเคครับเสร็จแล้วกด run ครับ SQL command query เอ๊ะ ผิด where type select this t c t this num เราไปดูใน table โอเค this num this this update update this tree U B T distribute T O R S distrib this T R I T L I B U builder name ก็ distributor name เอ๊ะก็ถูกนี่ให้เป็นณัฐวุฒิทำไมไม่ได้นะคืออะไร SQL command not properly line 5ทำไมอันนี้มันอัปเดตอ๋อโอเค โอเค อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ ฟังก์ชันน่าจะขึ้นไปรวมกับตัวบนด้วยนะครับ โค้ดน่าจะขึ้นไปรวมกับตัวบนด้วย โอเคครับ โอเค type ตัวนี้ก็จะถูกแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็คือที่เราแก้ไขนะครับ เราก็จะอิงจาก Fantastic ตัวนี้นะครับ Fantastic ที่เรา type ที่เราได้แก้ครับ ก็คือเลขเป็น 986 ใช่ไหมครับ พอมาตรวจสอบตัวนี้ครับ 986 นะครับ ก็จะเป็นชื่อจาก Universal Studio ครับ ก็จะกลายเป็นชื่อณัฐวุฒิมารากร .iupp Production นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขข้อ 6 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ขอบคุณครับ